โค้กสวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดี เอฟ ซี แดนไกลด้วยครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ นี่ลมแรงเหลือเกินวันนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็น อ๋อหันข้างให้ดูครับ น้ำมันหายหมดแล้วครับโค้กว่า น้ำมันหายหมดแล้ว ตกมันนานเหลือเกินโค้ก สองเดือนกับอีก สิบหกสิบเจ็ดวันนะคะโค้กใช่ไหม ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด สิบเจ็ดวัน เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ออกเดินแล้วโค้กใจเย็นใจรุ่มรุ่ม ตอนนี้โค้กยังเช็คระบบของโค้กอยู่ เอ้ยอันนี้ควานยังเช็คระบบของโค้กอยู่นะคะ ตกมันนานมีผลที่ทำให้ช้าง ช้างให้เขา ทำให้ช้างกลัวควานทำให้ควานกลัวช้างนะคะ อย่าชะล่าใจในการเลี้ยงช้าง แรกๆเขาก็อาจจะฟังคำสั่งเราอยู่ทำให้เราตายใจ ช้างแต่ละเชือกนิสัยไม่เหมือนกันในแม่ซีนะฉะนั้นก็ไม่ ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับช้างเชือกไหน เราเลี้ยงเขาเราก็รู้ว่าเขานิสัยยังไงเปลี่ยนไปทุกปี อ่ะ จะลง เมื่อเช้าเมื่อวานก็ดีๆแบบนี้แหละ พอสายๆมาอ้าวเป็นยังไงเนาะอาครู เข้าช้างต้องเข้าด้านข้างนะคะนี่เข้าด้านหน้าไม่ได้ อันตรายต้องเข้าด้านข้าง อืม เป็นเด็กดีนะโค้กถ้าไม่เป็นเด็กดีก็จะเจ็บ จะได้เสริมธาตุเหล็กตลอดนะโค้กถ้าไม่เป็นเด็กดีนี่ เจ็บเนื้อเจ็บตัวยิ่งอากาศหนาวด้วย <coughs> โค้กว่าเอาไม้สอยออกไปไกลๆได้ไหมมันเสียว อืม อันนี้คือฟังคำสั่งนะคะนี่แต่เมื่อวานนี้ไม่ใช่เลย โอ้ยยิ่งเจอลมแบบนี้ด้วย แต่เราก็ไม่ ไม่โอเคกับโค้กร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนี่ควานไม่โอเคกับโค้กร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ ระมัดระวังเป็นพิเศษ เออเดี๋ยวจะได้ออกเดินแล้วโอ้โอ้ช้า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 โค้กช้าช้า บิกาจูออกมาแล้วโค้กช้าช้าโค้ก เออ เออเจ็บลูกเออเออ เออ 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 <laughs> โอ้ โอ้ เยี่ยวหรือน้ำมันออกดิ ฮะ เยี่ยวแตกหรือน้ำมันออกดิ เออ อ่าหายแล้วเหรอ นักเรียนวันนี้ไปโรงเรียนไหมครับ นักเรียนทูไปโรงเรียนไหมครับ เอาหวัดดีก่อนเร็ว โอ้ยลมลมลม อ่ะหวัดโอ้ย เออ เออ เออเฉลิด เอาหวัดดีก่อนครับเดี๋ยวหวัดดีทางนี้หน่อยเร็วหวัดดีครับ เอา วันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนครึ่งวันอ้าวย่าตั้งโคโลเลยโคก ไปโรงเรียนไหมครับ แน่หวัดดียังอ้าวหวัดดีก่อนเร็ว แน่ป้าไปโรงเรียนทางนั้นถ้าไม่สวัสดีไปโรงเรียนเด้อ ง่าโอ้ยเบาไงเรียกถูกนี่ กินโอวัลตินหรือยัง สวัสดีครับโยมสวัสดีครับโยมไว้เร็วเร็ว เร็วอ่ะหน้าบาก สวัสดีครับก่อน เอออะตุอติเนี่ยเนาะเบาไงลี สุภาพบุรุษพลายโค้ก เจพรทิพย์จะเข้าใกล้ไหมเนาะ น้ำมันหายแล้วครับโค้กว่าน้ำมันหายแล้วครับ เหลือแต่พลายยูครับตกมันแทนโค้กครับ
ไม่มี
อะไรไม่มีอะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไรครับ หวัดดีจับก่อนหวัดดีจับไหนหวัดดีจับก่อนอาทุบหล่อไหม <laughs> อุ้ยอะไรทำหน้าอย่างนั้นอุ้ยทำทำไมอย่างนั้นอ่ะเอาหวัดดีครับก่อนเร็วเอาหวัดดีครับก่อนเร็วเร็วเร็วขนมให้กินเร็วเร็ว หวัดดีครับอืมอืมเนาะ เอ้ยรองเท้าก็ไม่ใส่เออสลิด สลิดเอียเออเอาดินถมด้วยเออเออ <laughs> เอาดินถมด้วยเออ เก่งมากเอาสวัสดีครับก่อนคนเก่งเร็วๆใครรอต้องสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เออ <laughs> เฮ้ย ไปกินโอวัลตินก่อนปะ วันเด็กฝากขนมให้ YouTube ได้นะจ๊ะไป ไม่ได้ซื้อขนมให้โครงการเลยจ้าบ ลมแรงลมแรง มันนี่อ้อยเฮ้ยยังมาคุณ มันนี่บ่ได้หาทุบไปโรงเรียนอาทุบไปดำเด้อข่อยสิไปตัดเนี่ย ไปตัดหญ้าก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำกับข้าว เมื่อวานไลฟ์ผลไม้ตะกร้าขอบคุณพี่ยาขอบคุณนุนีขอบคุณแม่เดือนขอบคุณ พี่หน่อยและลุงไซมอนนะคะเข้ามาสนับสนุนผลไม้ตะกร้านะคะครับ ฝากผลไม้ด้วยนะคะยังไม่หมดเลยนะคะดียังไม่หมดเลยฝากด้วยนะคะ เหลือประมาณ เกือบมีมีกล้วยด้วยนะคะกล้วยเป็นหวีแล้วก็ผลไม้ตะกร้าประมาณสามสิบตะกร้านะคะ รวมกับกล้วยนะคะฝากสนับสนุน ด้วยนะคะทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า หก เก้า หก นะคะต้อนรับคุกหายจากการตกมันหรือว่าเอาฝากให้พี่ใหญ่กับแม่วาดด้วยนะคะกล้วย อยู่ทางนี้นะคะนี่ ฝากกล้วยพี่ใหญ่แม่วาดด้วยนะคะอยู่ทางนี้นะคะกล้วยกับมันแกวจ้า ฝากแม่แม่ เอฟ ซี สนับสนุนด้วยนะคะ อึ้งลึงอึ้งลึงขอบคุณพัสดุจาก คุณแม่ปิยวดีด้วยนะคะ เครื่องสำอางทั้งนั้นเลยโครงครีมค่ะนะครีมครีมครีม ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ อะไรหนู ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว น้ำโค้งพัดลงไหลลงยาวๆ ไปตัดหญ้าก่อน อ้อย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  เฮ้ยแกะให้มันในคนนั่น คุณคุณ มึงปากเขาติดขนมนะมาพี่เซ็ตให้ เซ็ตก็บ่ออกเฮ้ย มาเซ็ตให้ ตุบมาเตะ โอ้ยเซ็ตจังไดบ่ออกคนสิเซ็ตให้เองเนาะผีเพิ่งว่ะ โอ้ยเนาะ ผู้บาทผู้บาทให้โอ้ยสเลดในเยอะแทะ YouTube ไปแล้วสวัสดีจับ อุ้ยอุ้ยเอาไอ้ขนมเพาะจีวะลอขี้ไอ้จ้าเทขี้ไอ้ปลายขี้ไอ้จี้ขี้ ฮะ กินด้วยได้ไหม อืม <laughs> โอ้ไม่กินเออ ขอบคุณจับไม่กินจับลงโขเฉยๆจับ สวัสดีครับก่อนเร็วไปแล้วสวัสดีครับ เก่งมาก